จริงๆ แล้วคลิปนี้อยากทำเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่อยากเข้ามาเป็นไรเดอร์ ถ้าเราจะหาค่าแรงขั้นต่ำการทำงานในโซนกรุงเทพก็คือ สามร้อย บวกๆ อาจจะไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย ถ้าเรามาเป็นไรเดอร์เนี่ย เราจะสามารถหาเงินได้ภายในกี่ชั่วโมง
มองไม่เห็น เที่ยงยี่สิบสองนาที อยู่ที่วังหิน อันนี้เป็นออเดอร์พ่วง
ออเดอร์ที่หนึ่งมาแล้ว ตามด้วยออเดอร์ที่สองแล้วก็ออเดอร์ที่สาม สามออเดอร์พ่วงไปเลยจ้า
ออเดอร์ บาท หกสิบสองบาท ร้านที่สาม
ระหว่างที่ไปร้านที่สามก็เด้งเข้ามาอีกสามออเดอร์ สี่สิบแปดบาทหกสิบสตางค์
ออเดอร์พ่วง งาน
ไปลุยกันเลย
สี่สิบแปดนะครับ มีเก็บเงินด้วย
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่โคตรร้อนแบบตอนที่ถ่ายนี่คือเที่ยงกว่าๆแล้ว ออเดอร์ถัดไปไปที่บิ๊กซีโชคดีนะพนักงานจัดของไว้เรียบร้อยแล้ว
เลือกมาของไว้รอเร็วมากไม่ถึง
ไม่ต้องรอนาน
สองนาทีเลย ไปครับบ้านลูกค้าประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง ใกล้ละ
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูยอดกันเถอะหนึ่งชั่วโมงของเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงจริงๆนะก็คือจากเที่ยงจนถึงบ่ายโมงสิบสามเนี่ย
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งร้อยเจ็ดบาท
หนึ่งร้อยเจ็ดบาท
ยี่สิบแปดสตางค์บ่ายโมงความร้อนก็ยังทำอะไรเราไม่ได้รับออเดอร์ถัดไปเลยจ้าออเดอร์ถัดไปเห็นแล้วโอ้ย ปวดขาปวดหลังปวดอะไรไปหมดเลยสามสิบบาทนะ สักพักหนึ่งงาน Messenger ก็เข้ามาให้ชื่นใจออเดอร์เดียวเจ็ดสิบสองบาทแฮ่แต่วิ่งไปไกลหน่อยนะไปรับของเกือบห้ากิโลแล้วก็ไปส่งเกือบหกกิโลโอ้สิบโลเจ็ดสิบสองบาท พอจบจาก Messenger ก็รับงานอาหารต่อเลย ตอนนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่สองแล้ว ตัวสามตัวนี้ ออเดอร์พ่วงมาอีกแล้ว เจ็ดสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์ หยุดไม่ได้แข่งกันกับอากาศร้อน เราก็ต้องสู้อย่างเดียว เปิดรับงานอัตโนมัติก็อย่างนี้แหละ ก็คือมีงานเข้าต่อเนื่องเลย
เย้ผ่านสองร้อยมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงรับงานเพิ่มอีกสามตัวนะครับ อ่าค่าแรงขั้นต่ำไม่ไกลเกินเอื้อม รับมาตั้งแต่เที่ยงสิบสองนาที จนถึงตอนนี้ประมาณ บ่ายสองโมงก็สองร้อยชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทปังๆครับอันนี้ เจ็ดสิบห้าบาทไปกันต่อเลย ต่อที่ใกล้จะสามร้อยแล้ว ใกล้จะค่าแรงขั้นต่ำแล้ว เก้าศูนย์สองสองครับ
ผ่านจากสองร้อยมาก็เข้าสู่ชั่วโมงนี้เลยจ้า เรามาดูกันนะว่าชั่วโมงที่สามเนี้ย มันจะทำได้จริงๆไหม วันนี้ออเดอร์น้ำเข้าทั้งวันเลยจ้ะ
ข้าว
เราก็ต้องทำเวลาในการจัดส่งนิดนึง เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ไม่งั้นเนี่ยน้ำแข็งมันก็จะละลายหมด เข้าสู่ชั่วโมงที่สาม กับการหาค่าแรงขั้นต่ำ ตอนนี้ลุยๆกันต่อเนื่องยาวๆไปรับข้าวมาแล้ว
มาแล้ว
ออเดอร์พ่วงเป็นพิซซ่า ก่อนหน้านี้รับชาพยองมา แล้วมันจะไปยังไง
เค พี หนึ่ง
เรามาดูกัน
ก็ sparkling
ก็คงต้องไปให้ได้ พิซซ่ากับโค้กด้วย
ผมด้วย นะครับ จะไปยังไงล่ะเนี่ย
เรื่องการจัดกระเป๋าก็สำคัญนะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าออเดอร์ไหนออกก่อนก็ต้องเอาขึ้นมาก่อน
กระเป๋า
แต่บางทีมันคือพิซซ่าอย่างเงี้ย เออเราก็ส่งอันดับสุดท้ายเอาไว้ข้างล่างได้ แต่ก็ต้องนึกถึงว่าเอาอะไรไปทับสินค้าของลูกค้าหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะเสียหายเอา พอเราเริ่มจัดส่งออเดอร์ไปหนึ่งหรือสองออเดอร์ก็จะมีออเดอร์ถัดไปเข้ามารอแล้ว พอเราได้รับงานมาเราต้องกดดูแล้วว่าลูกค้าอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้หรือไกลจากจุดที่เราส่งอยู่ เราจะได้คำนวณเส้นทางแล้วการเดินทาง
เจ็ดสองสามเก้า ไลน์แมนครับ
เห็นไหมออเดอร์น้ำเข้าอีกแล้ว วันนี้มันร้อนจริงๆ ร้อนมาก คือเราถ่ายให้ทุกคนดูทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าความร้อนมันระอุขนาดไหน แต่ในใจฉันจะตุยเย่อยู่แล้วจ้า บางทีเราส่งน้ำให้ลูกค้าหรือว่าประเภทน้ำปั่นเนี่ย เราก็คิดสงสารแก้วน้ำที่อยู่ในกระเป๋าว่า มันจะละลายไหมวะ มันจะถึงลูกค้าก่อนไหมวะ คือเราก็อยากให้ลูกค้าได้กินของที่แบบมันยังเย็นอยู่ยังมีน้ำแข็งอยู่ แต่บางทีมันก็ขับเร็วไม่ได้ น้ำมันจะหกกระชอกออกมา ลูกค้าก็จะว่าเราที่เราส่งน้ำไปตอนนี้ก็ใกล้เวลาบ่ายสามแล้ว
หลังจากอีก
เราก็กดหยุดพักงานเพื่อจะมาสรุปยอดเงินให้เพื่อนๆดูกันเลยว่า เราวิ่งไปกี่ชั่วโมง แล้วในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเข้าสู่วงการไรเดอร์ของทุกคนนะ และแล้วออเดอร์สุดท้ายก็มาถึงแล้วปลาเผา
ครึ่งโมง
ว้า
ไปโมง
ว ยืนยันการส่งออเดอร์สุดท้าย แล้วก็ปิดรับออเดอร์ให้เพื่อนๆดูกันเลย นี่คือยอดเงินที่ปรากฏ สามร้อยสามสิบห้าบาทจุดเก้าสิบสตางค์
ที่เราทำให้เพื่อนๆเห็นไปแล้วว่าตอนที่เราปิดงานอ่ะ มันจบตอนที่สามโมงยี่สิบเอ็ดพอดี สามร้อยสามสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์ และนี่คือเริ่มงานตอนเที่ยงยี่สิบเอ็ดนาที สามชั่วโมงเต็มกับ สามร้อยสามสิบกว่าบาทครับผม วันนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินรองท้องซะก่อน ปลอบใจตัวเองซะหน่อย แล้วมาลุยงานกันต่อ ใครชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ